โอ้ยขอบคุณครั
โอ้โห
บ
ขอเสียงกรี๊ดให้น้องเจมส์หน่อยค่ะ
Thank you so much เชียร์ขอบคุณครับ
น่ารักไหมอ่ะ น่ารักมากยิ้มหวานไหม หืม โอ้โหหวานน้ำเชื่อมค่ะยิ้มคุณ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะไหว้พี่เป็นแม่ไปแล้วตอนนี้ล่าสุด
ครับผม
น้องเจมส์น่ารักมาก
ขอบคุณครับพี่ก็สวยมากเหมือนกันวันนี้ ทุกคนก็สวยเหอะ ด้านหลังก็หล่อมากครับ
ข้างล่างสวยก็ด้านหลังนี่ด้านหน้าสวยก็พี่อีกนะดูสิแต่ละคนเป็นไง
โอ้
นารอคุณตั้งแต่แปดโมงจ้ะนู่น
แปดโมงอะครับ ไหนใครมาตั้งแต่เช้าบ้างครับ
โอ้ยทุกคนเลยน่ารักมาก
<laughs> ฮะ
มาเมื่อวานเลยเหรอ
จริงเหรอเอ้ยเมื่อวานนี้เราเจอกันปะได้ใส่เสื้อตัวเดิมหรือเปล่า
อ่าเอ๊ะคุณไปเจอกันที่ไหนมานะคะเนี่ย
อ๋ออ๋อคือเมื่อวานนี้ก็มีงานเหมือนกันครับมีงาน
อ่าน่ารักมาก
แซวแซวแซว
แซวนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมสนุกร่วมเล่นเกมกับน้องเจมส์แน่นอนนะคะเดี๋ยวน้องเจมส์ทักทายแฟนคลับแบบว่าหวานหวานน่ารักน่ารักกันสักนิดนึงเชิญค่ะคุณ
ครับผม ครับผม
ยัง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 โอ้ออกหน้าออกตามากค่ะแต่ก็จริง
ยังยังยัง ครับผมก็
ค่ะ
สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆหม่าหมีหม่าหมาทั้งหลายนะ <laughs> แต่ไม่มีเหรอไม่มีเหรออ๋อ姐姐你好姐姐你好是 <laughs> ครับผมสวัสดีครับผมชื่อเจมส์สุภาพมงคลวงศ์พิสุทธิ์นะครับก็ใครที่เจอกันแล้วก็สวัสดีอีกรอบส่วนใครที่เพิ่งรู้จักกันก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห น่ารักน่าเอ็นดูมากนี่นะคะอะไรนะคะ เออ เออโอเคน่ารักจริงอ่ะ
ลูกเหรอครับแม่
โอ้ย
อ๋อ
ไหนไหนมามีอยู่ไหนบ้างคะเนี่ยนั่นไง
อ๋อ
เต็มไปหมดมามีน่ารักมากๆเลยนะคะ
ที่ไม่ยกคือ <laughs> หมาหมา
งงมาก งงมาก
น้องพูดหมาหมาค่ะเมื่อกี้ครับผม
อ่ะ แล้วได้ไหมได้ไหม
ได้ครับได้หมดเลยได้หมดเลย
เอ้ ยน่ารักมาก
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดเลยนะคะน่ารักเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำการถ่ายภาพกับผู้บริหารกันก่อนนะคะก่อนที่จะร่วมสนุกกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้รอเลยท่านที่อยู่ด้านหน้าหรือว่า
ครับ อ๋อได้เลยครับผม